สวัสดีครับ FC ทุกท่านทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทยบ้านนะครับงวดที่แล้วออก 1393ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สูตรมาครบ2ตัวท้าย1กับ3มันมาครบเลย1กับ3แต่จับคู่ไม่เข้านะครับ ก็ว่าไปตามสูตรเนาะผิดถูกว่าไปตามสูตรไม่มีใครรู้จริงนะครับว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะเพิ่มสูตรมาให้นะครับเป็นสูตรปักหลักนะครับสูตรปักหลักละ2ตัวนะครับเดิน5งวดนะครับ มีหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับอันนี้คือสูตรปักหลักเด้อ แล้วก็จะใช้สูตรเดิมนะครับสูตรมาครบ4ตัวนะครับเด่น7ตัวมาครบ4ตัวนะครับ เรามาเริ่มกับสูตรแรกนะครับเป็นสูตรเก่านะครับ แล้วค่อยตามปักหลักนะครับ สูตรมาครบนะครับให้ใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับ เราก็นำมาตั้งเลยนะครับ เราก็นำหลักร้อยมาตั้งเลยนะครับเพราะว่ามันบวก0นะครับมันก็จะได้3เหมือนเดิม แล้วก็บวก1เป็น4บวก1เป็น5บวก1เป็น6นะครับแล้วก็บวก3นะครับก็จะได้9นะครับบวก1ก็เป็น0นะครับ บวกอีก2ก็เป็น2นะครับ งวดที่แล้วตรงนี้1กับ3นะครับงวดนี้0กับ2เราก็นำ0กับ2มาจับคู่3 4 5 6 9นะครับจับคู่ตรงกับบนล่าง หรือจะรอสูตรอื่นๆงั้นไปดูปักหลักกันก่อนนะครับ เผื่อทุกคนจะโชคดีนะครับอยากให้ทุกคนถูก4ตัวตรง มาดูสูตรปักหลักกันก่อนนะครับ มาดูสูตรที่1นะครับ สูตรที่1เป็นหลักพันเด้อ สูตรที่1เป็นหลักพันนะครับ หลักพัน หลักพันหลักพัน หลักพันให้ใช้ หลักหมื่นเด้อให้ใช้หลักหมื่นมาบวกนะครับนี่เลข8นะครับหลักหมื่น หลักหมื่นเสร็จหลักพันนะครับ ให้ใช้หลักพันนะครับนี่หลักพันคือเลข1นะครับ หลักพันเสร็จก็หลักร้อยนะครับหลักร้อย2ครั้งนะครับ หลักร้อย2ครั้ง นี่นะครับหลักร้อย2ครั้ง นี่นะ แล้วก็หลักสิบ1ครั้งนะครับ หลักสิบ1ครั้ง อันนี้คือสูตรหลักพันนะครับ สูตรหลักพัน เป็นปักหลัก2ตัวนะครับ นี่นะครับ ทีนี้มาคิดสูตรกันนะครับ มีตัวบวกด้วยนะครับ เดี๋ยวบวกให้ดู ให้นำหลักหมื่นมาตั้งก่อน หลักหมื่นคือ8บวกหลักพันคือ1บวกหลักร้อยคือ3บวกหลักร้อยคือ3บวกหลักสิบคือ9นะครับ แล้วก็ บวก1อันนี้คือบวกคงที่นะครับเลข1เลขคงที่เปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนเดิม เหมือนเคยทำนะครับ จะได้ไม่ปนกับตัวอื่น ใช่ไหม บวกกันเลยนะครับ8บวก1เป็น9นะครับ9บวก3เท่ากับ12นะครับตกเลข2ก็บวก3เป็น5นะครับ5บวก9ก็ได้14นะครับ ตกเลข4ก็บวก1คงที่ก็จะได้เลข5ถูกต้องเลข5นะครับ5บวก5คงที่นะครับก็จะได้10ตกเลข0นะครับ สูตรหลักพันนะครับ เด่น5กับ0นะครับอันนี้หลักพัน อันนี้หลักพันเด้อ หลักพันนะครับ มาต่อกับหลักร้อย ต่อกับหลักร้อยนะครับ นี่มาต่อกับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยให้ใช้หลักร้อย2ครั้งนะครับ นี่นะครับ หลักร้อยคือเลข3นะครับ ใช้หลักร้อย2ครั้ง นี่เลยใช้หลักร้อย2ครั้งนะครับ แล้วก็ หลักหน่วย1ครั้งนะครับ ใช้หลักหน่วย1ครั้ง ดูตามลูกศรได้ลูกศรชี้ตรงไหนก็ดูตรงนั้นนะครับ หลักหน่วย1ครั้ง เรามาคิดกันเลยนะครับหลักร้อย2ครั้งก็3บวก3บวกหลักหน่วย1ครั้งก็เลข3แล้วบวก3คงที่นะครับเท่ากับนะครับ3 4 12นะครับตกเลข2ตกเลข2นะครับแล้วก็บวก3คงที่ที่หนึ่งก็เป็น5นะครับ สูตรแรกบวก5คงที่ที่หนึ่งนะครับสูตรที่2บวก3คงที่ที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือหลักร้อยนะครับ หลักร้อย อันนี้หลักร้อยนะครับ ไปต่อกับ หลักสิบนะครับต่อกับหลักสิบ ต่อกับหลักสิบ หลักสิบให้ใช้หลักแสนนะครับ10ให้ใช้หลักแสน นี่นะครับหลักแสน ไม่ตรงอีก นะนี่หลักแสน ใช้หลักแสนเสร็จ ใช้หลักพันนะครับใช้หลักพัน นี่ครับหลักพันคือเลขหนึ่งนะครับ พยายามทำให้ตรง นี่นะครับ หลักพันคือเลขหนึ่ง แล้วก็หลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยหนึ่งครั้ง ดูตามลูกศรนะครับ ตรง เลขไหนก็เอาเลขนั้นมาบวก นี่หลักร้อยนะครับ นี่หลักร้อยหนึ่งครั้ง นะ เราก็มาตั้งบวกกันเลยนะครับ หลักแสนคือ0นะครับหลักแสนคือ0หลักพันคือ1แล้วก็หลักร้อยคือ3นะครับ บวก0คงที่นะครับใครไม่บวกก็ได้ นะครับ เลขคงที่เลข0ใครไม่บวกก็ได้นะครับ แต่ตั้งให้ดูเฉยๆทำให้ดูนะครับ3บวก3บวก1นะครับก็ได้4นะครับ ได้4และบวก2คงที่นะครับก็ได้6นะครับ อันนี้คือหลัก10นะครับ นี่คือหลัก10ไปต่อหลักหน่วย ไปต่อหลักหน่วย หลักหน่วย หลักหน่วยใช้หลักหมื่นนะครับมาบวกนะครับ นำหลักหมื่นมาใช้นะครับ นี่นะครับหลักหมื่นคือเลข8นะครับ ต่อไปเป็นหลักพันนะครับหลักพัน นี่นะครับหลักพัน พยายามทำให้ตรงลูกศรให้ตรง คนจะได้ไม่งงนะครับ มีแค่2ตัวนะครับ หลักหมื่นกับหลักพันนะครับ8บวก1นะครับ บวก0คงที่ใครไม่บวกก็ได้นะครับ ใครไม่บวกก็ได้เลขคงที่ บวก0คงที่ เลขคงที่เป็นสีแดง8บวก1ก็ได้9นะครับ บวก5คงที่นะครับก็ได้เลข4นะครับ อันนี้คือหลักหน่วยนะครับ ทั้งหมดคือสูตรใหม่เด้อสูตรปักหลัก สูตรปักหลักคือสูตรใหม่นะครับ นี่นะครับจากหลักพันมาหลักหน่วยนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับก็อยากให้ทุกคนถูก4ตัวตรงไปเลยนะครับจะได้เฮกันยกช่องนะครับ ส่วนสูตรที่1นะครับเป็นสูตรเก่านะครับ เราก็นำปักหลักมาเทียบนะครับ หลักพันนะครับ นี่5กับ0มีติดอยู่นี่5 0นะครับ ผมก็จะใช้หลักพัน2ตัวเลย5กับ0ส่วนหลักร้อย2กับ5โอ้ ติด2ตัวเลย2กับ5นะครับติด2ตัวอีกแล้ว4 6หลัก10ก็ติด2ตัวอีกเช่นเคยนี่ ติดอีกแล้ว4กับ6หลักหน่วย9กับ4โอ้ติดหมดเลยนะครับ9กับ4โอ้มันก็หลายชุดแล้วเนาะจับตรงๆมันก็หลายชุดแล้ว งั้นไปดูสูตรโปรแกรมกันก่อนนะครับ 1,000 สูตรกับ 30,000 สูตรเมื่อที่แล้วหลุดเนาะ เข้าตัวเดียวเลข9ผมคิดว่าเลข6ตัวชนน่าจะมาแน่ๆไม่มาจ่อย มาเลข9เฉยเลย <coughs> ไปดูสูตรโปรแกรมดูขวามือด้านบนนะครับ 1,000 สูตรเด่น9 4 1 7นะครับด้านล่าง 30,000 สูตรนะครับ เด่น0 1 9 7 2ซึ่งทั้ง2ใบชน179นะครับ2ใบชน179 179 179 179 เดี๋ยวผมขยับก่อนนะครับ ปึ๊บ มันบัง179 เลข 9 ติดหลักหน่วย <coughs> เลข 9 ติดหลักหน่วยนะครับ นี่ตัวชนขวามือนะครับตัวชน 30,000 สูตรกับ 1,000 สูตร 179 เลข 9 ติดหลักหน่วยโอ้มันก็เหลือน้อยแล้วทีนี้อ่ะ ขอให้ทุกคนจับตามใจตัวเองเด้อ จะใช้สูตรปักหลักก็ได้นะครับหรือไม่ใช้ก็ได้จะใช้เฉพาะสูตรที่ 1 ใช้ 02 จับคู่กับ 3 4 5 6 9 ตรงกับบนล่างก็ได้ เพราะว่าหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรปักหลัก ถ้าคนหมุนแม่นมันก็ตรงนะครับถ้าคนหมุนไม่แม่นมันก็ไปคนละทิศคนละทางนะครับ ผมจะจับตรงๆให้เลยนะครับ4ตัวตรงนะครับ ผมก็จะตั้งตรงนี้นะครับ นี่เด้อผมจับ4ตัวตรงให้นะครับได้6ชุด ก็ลองพิจารณากันดูเด้อ ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมแยกกันนะครับ3 4 5 6 9สูตรที่1นะครับ3 4 5 6 9ผมแยกเป็น2กลุ่มนะครับ แล้วก็กลุ่มที่2 0กับ2นะครับ และผมก็ใช้ปักหลัก50 25 46 94นะครับปักหลักตามนี้นะครับ ผมใส่หลักหน่วยเลข9ตัวเดียวนะครับจะเห็นได้ว่าสูตร จะเห็นได้ว่าชุด4ตัวตรงมีเลข9หลักหน่วยตัวเดียวนะครับ เพราะว่า 1,000 สูตรกับ 30,000 สูตรมันชน179นะครับ โอ้ก็อยากให้ทุกคนได้เฮกันยกช่องนะครับอยากให้ทุกคนได้ถูก4ตัวตรงๆนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ เดี๋ยวผมทำลูกศรตรงนี้ให้อีกก่อน ผมลืมนี่นะครับ สูตรหลักหน่วย ปึ๊บ นี่นะครับ ไหนสูตรหลัก 10สูตรหลัก10นี่นะครับ4ตัวตรง4ตัวอยากตรง ถ้าคนหมุนแม่นมันจะออกตามนี้นะครับ ยกเว้นคนหมุนไม่แม่นนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อขอให้ทุกคนถูก4ตัวตรงๆไปเลยนะครับได้เฮยกช่องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ